สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้อยู่ที่งาน adidas นะครับ Run Comfortable เปิดตัวรองเท้า Supernova นะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวตามกันในคลิปนี้ได้เลยครับผม
หายใจเข้าหายใจออกค่ะ เข่านะคะมาสิบ เก้ายกเท้าสูงแปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
ตอนนี้มาทดลองรองเท้า adidas Supernova ครับ ผมอยู่กับน้องบาส ข้างหลัง สวัสดีครับ ยศอยู่ไหน สวัสดีครับ โอเค ตอนนี้วิ่ง Cityrun กันอยู่นะครับ ออกมาจากที่งานสนามจุ๊บก็มาวิ่ง Cityrun ตรงแถวสวนหลวงสแควร์นะ ในละแวกจุฬาเนี่ยนะครับ มาทดสอบ Supernova กันว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ เดี๋ยวกลับไปนั่งคุยกันดีกว่า จะได้รู้ feel ว่าเป็นยังไง รีบกลับบ้าน รีบกลับบ้านกลับไปอาบน้ำให้ลูก พาลูกไปเรียนพิเศษ พร้อม
ลงให้ด้วยวะ
ไม่ต้อง
เอาผมผมนะ
นี่อ่านแล้วเหรอ
อัดแล้ว
หนึ่งสองสามวืบโอเคสวัสดีครับเพื่อนๆครับผมปอครับและผมอยู่กับน้องยศ เอส เอ็น เค อาร์ Today สวัสัดีครับวันนี้เราอยู่ที่งาน
สวัสดีคร บ
adidas แต่เรา
Run Comfortable Supernova
ผมจำชื่องานไม่ได้
อ่า
<laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาเจาะจุดเด่นของรองเท้ารุ่นนี้กันหน่อยดีกว่าครับว่า adidas Supernova ปี สองพันยี่สิบสอง มีอะไรที่น่าสนใจบ้างมายศไล่มันเลย
ครับผม มาทำความรู้จักตัวรองเท้ากันก่อนดีกว่านะครับสำหรับตัว
อืม
adidas Supernova รุ่นใหม่หรือว่าถ้าในหน้าเว็บเขาจะเขียนว่า Supernova สอง
อ่า
อ่าก็จะเป็นรุ่นที่สองละรุ่นนี้ หน้าตาอาจจะดูมีการเปลี่ยนแปลงไปสักเล็กน้อยก็คือพื้นหนาขึ้น
อ่าเห็นได้ชัดเลยนะจากรุ่นแรกนะ
อ่าใช่ คือรุ่นแรกเนี่ยเขาก็ยังใช้โฟม Bounce กับ Boost ที่ส้นเช่นเคยแต่ว่าในรุ่นสองเนี่ยจะมีความอ่าเขาเรียกอะไรเพิ่มปริมาณของพื้นชั้นกลางก็คือเพิ่มทั้งโฟม Bounce ทั้งโฟม Boost ทำให้พื้นหนาขึ้นเพิ่มการ
อืม
support มากขึ้นการรองรับแรงกระแทกที่ดีขึ้น
อืม อืม
อ่าแล้วก็ตัว upper เนี่ยก็ยังคงใช้ mesh ซึ่งก็จะมีผ้าตาข่ายรูระบายอากาศ ที่เห็นชัดเจนเป็นผ้า mesh สองชั้นนะ
นี่ นี่นะครับ
อ่าลิ้นก็จะเป็นลิ้นรองเท้าปกติทั่วไปมีการบุนวมขอบขอบรองเท้า
ให้นุ่ม
อ่าตรงส้นก็จะมีเพิ่มความแข็งแรง heel counter ข้างหลัง
ตรงนี้ด้วยนะแล้วก็บุรอบ
อ่า ใช่เพิ่มความนุ่มสบายพื้นชั้นนอกก็จะเป็น
ฮิวครับแบบนี้
ที พี ยู คราวนี้จะมาเป็นแบบว่า สีแบบโปร่งแสง นิดนึงอ่า
Transparent นิดนึง
แล้วก็ขอบยางสีดำ
อ่า นี่นะครับ นี่คือสเปคโดยรวมของ adidas Supernova
ใช่
Feeling ล่ะ เมื่อกี้เราไปลองวิ่ง City Run กันขำๆนะ
สามกิโล
มาแล้วสามกิโล
สามกิโล
สามกิโล
<laughs> ก็
อย่าหัวเราะกันสิ สามกิโล เป็นไงบ้างยศรู้สึกไงบ้างคู่นี้
มันอาจจะ อาจจะอาจจะพูดแบบว่ามันไม่ใช่ข้อสรุปซะทีเดียวเพราะว่าเรายังลองกันได้ไม่เยอะ อาจจะเป็นแบบว่าอ่า
ใช่
first impression
อืม
feeling แรกอะไรเงี้ยความรู้สึกของผมก็ตัวโฟมเบลมันยังแน่นอยู่นะ
อือฮึ
มันยังแบบว่ามันยังไม่ได้รู้สึกถึงความนุ่ม ส่วนตัวมองว่าโฟมเบลอาจจะต้องใช้เวลานวดสักนิดนึง
อืมอืม
อ่าแล้วก็แต่ถ้าเราวิ่งลงส้นเนี่ยความรู้สึกนุ่มของ Boost เนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้ว
อืม
ก็คือตัว Boost มันมีความนุ่มมีความเด้งรองรับแรงกระแทกได้ดี
อืม
มันก็ตามนั้นนะครับแล้วก็ส่วนของ
ครับผม
upper เนี่ยก็ใส่สบายไม่มีปัญหาอะไร
การใส่โดยรวมเนี่ยผมว่าสบายนะพี่ก็ว่าสบายแล้วก็
ใช่
fitting มันก็โอเคมาก
ใช่ครับใช่
นะผมเป็นคนหน้าเท้าปกติใส่คู่นี้เบอร์เอ่อ เก้าจุดห้า ยู เค สิบ ยู เอส ใส่ได้แบบสบายๆนะครับ แต่ถ้าเกิดหน้าเท้ากว้างเนี่ยอาจจะต้องลองไปลองที่ร้านนิดนึง
ใช่
นะ ผมก็ยกนิสัยไซส์เท่ากัน
แต่ว่าของผมเนี่ยปกติจะเป็นหน้าเท้าเกือบ ทู อี เกือบกว้างกว้างนิดนึง
อ๋อ
ความยาวปกติของผมเนี่ยจะประมาณ เก้า ยู เค เก้าจุดห้ายู
อ่าอ่าฮะ
เอสแต่ว่าคู่นี้ผมก็เลือกที่ เก้าจุดห้า U อ่า เก้าจุดห้า ยู เคสิบ
อืม
ยู เอส เพื่อที่แบบว่าให้ด้านข้างมันพอดีนิดนึง
พอดีไหม
พอดีพอดี
พอดีเลยใช่ไหมโอเค
ใช่ ปลายเท้าก็เหลือปกติไม่มากไม่มากเกินไปก็ใส่วิ่งได้สบายๆ
ครับ อ่า แล้วเมื่อกี้ตอนที่ผมไปลองนะ นอกเหนือจากตอนที่ตอนที่วิ่ง City Run เนี่ยไปลองเนี่ย ลองเร่งความเร็วขึ้นมานิดนึง มันก็มีความรู้สึก firm อ่ะ มันไม่ได้นุ่มยวบมากมันก็เลยสามารถช่วยให้เราเร่งความเร็วขึ้นได้หน่อย
ใช่ หน่อยหนึ่งผมผมก็ลองช่วงจังหวะที่พี่ปอเร่งความเร็วทิ้งผมไปอ่ะแล้วผมวิ่งตามอ่ะผมก็ลองเร่งความเร็วอีกแป๊บหนึ่งความรู้สึกมันมันก็ยังเขาเรียกอะไรด้วยความที่รองเท้าเขาออกแบบมาแบบว่าเป็น
ใช่ครับ เออเออ
easy run นะ เป็นแบบว่า everyday every อ่า daily trainer
อืม Daily Trainer อ่ะ วิ่งใส่ทุกวัน ธรรมดา
everyday use อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อแบบทำความเร็วอยู่แล้วล่ะ มันก็อาจจะแบบมีความรู้สึกหน่วงหน่วงหนืดหนืดนิดนึงจังหวะที่แบบว่าเรา
อ่า
sprint เลยพวกเนี้ย
อืม อืม
ก็ก็เป็นปกติ เพราะว่าคู่นี้มันก็ใส่วิ่งทั่วไป
อืมฮึอืมฮึ
ด้วย ถ้าวิ่งแบบชิวๆ pace แปด
ครับ เลขเก้า
pace เก้าเนี่ยโอ้สบายเลย
หรือจะลากมาถึงสิบเอ็ดก็ได้นะ
<laughs> ใส่เดินผมว่าใส่เดินดีนะมีความมั่นคง
เออ
เพราะว่าตัว bounce เนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นเลย
อ่า โอเค งั้นเรามาที่สรุปว่าแล้วคู่นี้เหมาะกับใครบ้างนะครับ
คู่นี้เหมาะกับใครผมก็มองว่าตามที่ adidas เขาบอกมาเลยนะ เป็นแบบว่านักวิ่งมือใหม่
อืม
หรือคนที่แบบว่าต้องการหารองเท้าวิ่งใส่ในทุกๆวันที่เป็นแบบว่า easy run
อ่า
อ่าที่แบบว่าวิ่งโซนสองโซนสามอะไรเงี้ยออกกำลังกายทั่วไป ผมก็มองว่าคู่นี้เหมาะเหมาะเลยใส่เดิน
หรือใส่เดิน เริ่มต้น walking ก่อน running ก็ได้นะครับ
อ่าใช่ใช่ใช่ใส่เดินใส่อะไรเงี้ย หรือว่าคนที่แบบว่าอยากได้รองเท้าคู่เดียว
อืม
ที่แบบว่าใส่เข้ายิมด้วยอ่า training วิ่งอะไรเงี้ยเพราะว่าคู่นี้อย่างที่บอกไปก็คือ
อ่าอ่า
Bounce เขามี เขามีความแน่นอ่ะ
ตัวโฟมนะเบลข้างหน้าเนี่ย
อ่าตัวข้างหน้า
ข้างหน้า
มันมีความแน่น มันมีความแน่นอยู่ มีความมั่นคง ผมว่าใส่เข้าไปแบบเข้า weight training ได้ เข้าไอ้ CrossFit อะไรต่างๆผมว่าโอเคอยู่
เออ
แล้วก็แบบวิ่งในบนลู่ในยิม
พอได้
ได้
เพราะคงไม่ได้วิ่งเยอะแล้วก็ไม่ได้วิ่งเร็วมาก
ใช่ใช่ใช่
นะครับ ก็เป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่กำลังหารองเท้าวิ่งสักคู่หนึ่งเริ่มต้นนะ
ใช่ครับ
ก็เป็นข้อสรุปนะสำหรับคนที่กำลังหารองเท้าเริ่มต้นนะครับใครที่แบบเฮ้ยเพิ่งเริ่มสนใจการวิ่ง
อ่า ใช่
เอาแบบคู่เดียวจบนะใส่ตั้งแต่ไปทำงานลากมาถึงตอนเย็นไปฟิตเนสนะครับหรือว่าจะมาวิ่งในสนามในสวนอะไรพวกนี้คู่นี้พอได้เลย
อ่า ใช่ครับ อ่า
สบายๆแต่ถ้าเกิดใครอยากได้นุ่มกว่านี้ นุ่มกว่านี้ขยับขึ้นไปนะครับไปลองพวก
ขยับ
Solar Glide
อ่า Solar Glide Solar Glide นั้นเขาจะมี
ดีไหม
Boost เต็มแล้วก็ครอบด้วยโฟมด้านนอก
อืม อ่านะครับแต่ไปให้
อ่า
top ที่สุดก็ไป Ultra Boost ไปเลย
ใช่ อันนั้นก็จะนุ่มไปเลย
นะคู่นี้เป็น Daily Trainer ถ้าจะเอาสายซิ่งไป Adizero Boston สิบ
ใช่
นะ Boston สิบนะครับเขาจะแบ่งหมวดรองเท้ามาเป็นแบบประมาณนี้แหละ
ค่อนข้างชัดเจน
อืมนะฟังความเห็นของเราสองคนแล้วเรียบร้อยไม่พอเดี๋ยวไปฟังความเห็นของน้องเมเม่ไอดอลจากวง Berry Berries กันหน่อยครับ
รุ่นนี้จริงๆรู้สึกมันเบามากๆค่ะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ support นุ่มมาก นุ่มมาก เวลาวิ่งก็รู้สึกแอบทำเวลาได้ดีนิดนึง จริงๆ มันเหมาะกับพวกเอ่อ easy run ใช่ เหมาะกับ easy run มากกว่าใช่ค่ะ
ก่อนหน้านี้ใส่อะไรอยู่ครับ
เป็นตัว Boston สิบ ค่ะ ของ Adidas เหมือนกัน แต่ว่าตัวนั้นน่ะจะเน้นในเรื่องของ speed ใช่เพราะใส่ตัวนั้นแล้วเราจะรู้สึกว่าเราทำเวลาได้ดีกว่า แต่ตัวเนี้ยมันเหมาะกับอย่างที่เคยบอกอ่า easy run ใช่ค่ะ
ทำไมเธอจะมาเป็นที่รักของฉันไง Shining bright เมื่อเธอกับฉันได้มองตา I feel alright เวลาที่เราได้กัน I love you babe be my my baby baby Yay.
โอ้เมื่อกี้ดูลีลาน้องเขาเต้นด้วยเป็นไงบ้าง
น่ารักมากครับ
<laughs> อ่ะนะครับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจรองเท้าคู่นี้ adidas Supernova วันนี้วางขายแล้วนะครับยศจำราคาได้ไหม
สามพันแปดร้อย บาท
สามพันแปดร้อย บาทนะครับท่านเพื่อนสนใจไปที่ Adidas Store ได้เลยนะครับใครที่สนใจรองเท้าคู่นี้คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับใครเคยใส่รุ่นนี้ในปีที่แล้วคอมเมนต์บอกด้วยว่าชอบไม่ชอบยังไงแล้วรุ่นนี้คุณอยากจะซื้อไหมบอกกันด้วยนะครับสุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปนะครับไม่มีรองเท้าคู่ไหนที่ดีที่สุดแต่จะมีรองเท้าที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณผมปอและยศ
Sneaker Today ครับผม
ลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ